สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ เฮ็ดไปพร้อมอะ จัดการแกงเลยดีกว่า แกงหน่อไม้ เตรียมน้ำยานางไว้แล้ว มื้อนี้แยกนะพี่น้อง คั้นเอา อะใส่ซ้ำนี่ มื้อนี้จะแกงใส่อัน โอ้ยใส่เห็ดบด ใส่เห็ดบดดอกงามๆพี่ละได้เห็ดบด เห็ดบดกับหวาย อ่ะ ตัวนี้หวาย มื้อนี้ใส่หวายนำแกงหน่อไม้ใส่เทิงหวายเทิงเห็ดบดดอกงามๆพู้นน่ะ อ่อนๆมื้อนี้ได้ตำแยกเลย หน่อไม้ต้มแล้วใส่น้ำยานาง พี่ละอ่ะ ตัวนี้น้ำข้าวเบื่อ ตำแยกต่างหาก โอ้โอ้ ตีอ่ะโอ้ มักขุนน้อยขุนหลายใส่เข้าไปเลยข้าวเบื่อ ตามความมักความชอบเอา ตำพริกสดใส่นำ มื้อนี้ แกงใส่เห็ดบดกับหวาย ใส่เห็ดบด เห็ดบดดอกอ่อนๆ ใส่หวายนำใส่พริกสดลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็บ่ใส่หลายอ่าใส่อันนั้น ใส่บักอื้อมื้อนี้ อ่าให้หม้อฟดค่อยใส่เห็ดลงไป เอาหม้อฟดละ ใส่เห็ดลงไปนำ แต่ดอกงามๆ ใส่จักครึ่งหนึ่งก็พอแล้วมั้ง นะ ใส่หลายๆมันสิเป็นแกงเห็ดแล้ว อีกจักหน่อย อืม มันคนนำ เพื่อบ่ให้ ข้าวเบื่อติดก้นหม้อ นะเทื่อนี้ ปรุง ปรุงใส่น้ำปลาแดกนี่น้ำปลาแดกจากกระปุก น้ำปลาแดกกระปุกใหญ่ๆ ใส่ลงไป ใส่หลายก็เค็ม โอ้ ใส่ผงนัว ใส่หลายๆมันจั่งแซ่บ พู้นน่ะ แกงอั่ว เดี๋ยวสิใส่อันนี้ไปพร้อมนี่ ใส่หวาย แกงใส่หวาย บ่ต้ม เอาแบบอันนี้เลย บ่ได้ต้มแบบนี้น้ำออก ต้มใส่กันเลย แค่นี้ ก็เหลือแต่ใส่ผักกะแยงหอมๆลงไป รั่วๆแล้วบาดนี้ อืม ให้หม้อฟดก่อน อืม พู้นน่ะ รั่วๆเป็นตากินล่ะพี่น้อง ใส่บักบวบนำพู้นน่ะ อืม เพิ่มความหอมผักกะแยงพร้อม ผักกะแยงเก็บมาแต่ไร่นาใหม่ใหม่เด้อนี่พี่น้อง อ้าว เรียบร้อย เดี๋ยวปรุงแล้วก็ไปแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด แล้วก็ใส่อัน ใส่หวายนำ โอ้ย สงสัยมานำปิ้งกบ ยามแลงค่ะพี่น้อง ปิ้งกบมากินกับหมากลิ้นฟ้านำ แล้วก็ผักแว่นพร้อม เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามามาครับมา มากินแกงหน่อไม้นำกันครับ
เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพี่น้อง
คำละคำเลย <laughs> อืม
เวลาแกงแล้วก็มาสดรส อืม ก็ปิ้งกบ
เนี่ยนะ
ตะเว็นก็สิตกดิน อืม อืม บ่ได้หั่นนะ เอาจั่งซี้เลย
แต่ผักแว่นกินกับพร้อมนะฮะ
อือ ใส่บักอื้อนำ มันหวาน อืม ใส่บักอื้อหวานดี มันมันพร้อม
อ้อกบก็ผู้ดีขนาดนี้เนาะ
อืม เป็นจั่งใดบุนี่ภาพ มันอยู่ในอัน ที่มืด แสงตะเว็นก็กำลังสิตกดิน อืม แกงหน่อไม้ใส่หวายนำ ขมอำลำ อืม
อืม
ผักแว่นยอดมันอยากแก่
ขากบ
ลูกโดดอะ
อือหือ
พริกเลาะ
พริกหลอพริกหลอ <laughs> ก็หวายนั่นก็บอกลิ้นใหม่ใส่กันเนาะ
อืม
ขมไปนำกันดีขนาดนั้น
อือๆ เนี่ย ปิ้งกบนี่เป็นกบนา เนี่ย เลาะ
อืม
สองหน่วยเลย
บ่ย้านข้อยเผ็ดบ่
อืม
<laughs>
อืมค่ำแล้วก็ยังบ่หลับบ่นอนอยู่เนาะอืมแมงวัน กลางวันคือจั่งบ่ค่อยมีปานใด มานำปิ้งกบคือ อืม บีกินแต่ข้าวอุ่ย ของแซ่บพี่น้อง
มันกินแต่หมึกมันแสบ
อืม แกงหน่อไม้ สดใสหลายหลาย
ของแบนทุบ
ผักแว่น เอาได้แต่ยอด ทางนั้นมันอยากแก่
อืมอืม
อือฮึ เบิดกบหีบหนึ่งล่ะ
กินกบเก่งเนาะ
นี่แกงแบบอัวๆเลย จักคักบ่คักใส่ฮอดหวายให้มันขมอำลำนำ มันก็แซ่บไปอีกอย่าง
<laughs> ขมแสบเลย
กบส่วนทั้งหัวเอาไว้ไปตำป่นบ่ กินกับโอ้ยหมด
แม่นอยู่
อืม
ว่างพอคิด
มื้ออื้อ
รอเด้อ
อืม ใส่มื้ออื้อนี่ก็แซ่บไปอีกอย่าง มันมันหวาน อืมหยังเนาะ แซ่บบ่ <laughs> วิธีเพิ่นว่าอิหยังก่อน
มันจะอึกเลย อืม พริกหรอ <laughs> เกือบบ่เห็นได้
อืม ปิ้งกบ
เนี่ยผมมักกบได้มัน มันคือคำไว้
อืม บ่อยากขึ้นแท้ <laughs> อืม
ผักกระแยงไว้
อืม ผักกะแยง คักเลย แซ่บๆ
โอ้ยแซ่บครับมื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่หวายนะครับมื้อนี้ปิ้งกบพร้อมมื้อนี้โอ้ยผักแว่นสิบ่ปานใดนะครับผักแว่นมันจะแก่ <laughs>
เอา ค่ำแล้วพี่น้อง แสงจากกล้องรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันแสงขาวๆเป็นจั่งใดบุ เอ้า จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะมื้อนี้ กินแกงหน่อไม้กับปิ้งกบแซ่บๆยามมื้อแลง เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระเบากำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ